GUYVER มนุษย์เกราะชีวะ
何を求め、なぜさすらい、なぜ生まれて、なぜ生きるのだろう。受け継いだ見知らぬ力で何かを守ることと信じて、闇の中でなくしたものを探して探して、時の中でやがて来る光を待つ、いつかまた会えることを夢見てる。
ระบบภาษีนี้เป็นระบบที่ไม่มีความยุติธรรม และไม่ได้รับการเห็นชอบจากประชาชน ผมเชื่อว่ามันเป็นร่างกฎหมายที่ควรจะถูกปัดให้ตกไปในทันที จึงอยากเรียนถามความเห็นในเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีหน่อยจะได้ไหมครับช่วยตอบหน่อยสิครับท่านครับ
ครับในฐานะรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับ
อะไรนะอะไรเหรอ
เรากำลังพยายามเพื่อ
ท่านคงจะอึดอัดนะ
เจาะจง
ท่านรัฐมนตรี ผมโกรธมาก
หนังเหรอ
คิดว่าเป็นรายการถ่ายทอดสดจากรัฐสภาซะอีก
โอ้ทำดีเนาะ
เหมือนจริงมากนั่นน่ะสิ
ถูกทำลายเกือบทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ กองทัพที่ภาคภูมิใจในโลกของเราเนี่ยนะนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยปีศาจนั่นเป็นตัวอะไรกันฮะ แล้วมันบุกมาจากไหน และก่อนหน้านี้มันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกัน
อยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอท่านประธานาธิบดี
นี่ท่านรองคุณก็คือ
พวกพ้องของเรานั้นอยู่ข้างๆพวกคุณมานานแล้วล่ะ
เรายึดพื้นที่ได้หมดแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดวงดาวแห่งนี้ จะตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเราโครโนส
ตอนที่ 24 เมืองใต้การปกครอง
สวัสดีครับทุกๆคน วันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองก็ผ่านไป1 ปีแล้วนะครับ วันนี้เมื่อ1 ปีก่อนเป็นวันที่โครโนสได้เข้าปกครองทั่วทั้งโลกนะครับ จากการปกครองขององค์กรการทหารนานาชาติโครโนสนั้นทำให้โลกมีการเปลี่ยนแปลงไป เริ่มจากการขจัดการแบ่งแยกพรมแดนทำให้สามารถขจัดความขัดแย้งระหว่างประเทศในเรื่องต่างๆได้ นอกจากนี้โครโนสยังได้นำเทคโนโลยีที่มาประยุกต์ใช้ทำให้การแพร่พัฒนาไปมาก อีกทั้งยังนำมาพัฒนาสภาพแวดล้อมของโลกอีกด้วยนะครับ แต่ว่าโครโนสเองก็ยังต้องการพลังนั่น ก็คือมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ที่ได้รับการดัดแปลงให้เป็นโซอานอยด์ แน่นอนว่าการดัดแปลงเป็นโซอานอยด์นั้นถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล โครโนสจึงไม่มีนโยบายที่จะบังคับแต่อย่างใดทว่าการปรับปรุงครั้งนี้เป็นเพียงข้อเสนอในการพัฒนาขีดความสามารถแก่พวกเราเหล่ามวลมนุษยชาติครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ดูท่าจะหนักนะ มาให้ฉันช่วยนะ
ไม่เป็นไรอะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ บ้านอยู่ที่ไหนอะแถวนี้หรือเปล่า ซื้อของซะเยอะขนาดเนี้ยคงจะเป็นครอบครัวใหญ่ละสินะ อย่าทำหน้าตากลัวอย่างนั้นสิ
เออ
ฉันน่ะแข็งแรงจะแสดงความแมนให้ดูเอาไหม
เป็นโซอันนอยสินะ
ฮะ
รูปร่างแล้วก็บรรยากาศอย่างเงี้ยเกรโกรสินะ
เอ๋ทำไมถึงพูดแบบนี้อะ
ถ้าดัดแปลงแล้วคิดว่าจะจับสาวที่ไหนได้แล้วก็ฝันหวานไปหน่อยแล้วละมั้ง
ทากะ นาซึกิ
นี่ค่ะเสบียงสำหรับ1 อาทิตย์
อ๋อขอบใจมากนะ
คุณนัสกิ คงจะหนักมากสินะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ต้องรบกวนคุณอยู่เสมอเลย
แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกจ้า ถ้าเทียบกับพวกมิสกิจังที่ต้องแอบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ตั้งเป็นปีนะ จะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะว่าคุณลุงให้ฉันเช่าที่นี่แล้วอะ จริงๆแล้วฉันเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะ
เออไม่หรอกค่ะ ถ้าไม่มีคุณนัสกิ พวกเราจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ใช่แล้วล่ะ แม้ว่าพวกเราจะมีชีวิตรอดจากภูเขามินาคามิมาได้ แต่ก็ยังถูกโคโนสตามล่าตัวอยู่1 ปีที่ผ่านมาพวกเราทำได้แค่หลบซ่อนตัวเท่านั้น ในสถานการณ์ที่ไม่มีท่านอาคิโตะหรือว่าคุณโชอยู่
ยังอยู่สิ ทั้งโชและมากิชิมะต้องยังมีชีวิตอยู่ เพราะเชื่อแบบนั้นทำให้พวกเรายืนหยัดได้จนถึงทุกวันนี้ไง
เออพี่คะ
เออใช่แล้วพ่อกับแม่ของเทสึโร่ไม่ได้ถูกโครโนสเฝ้าจับตาแล้วนี่ใช่ไหม
เฮ้
จริงเหรอฮะ
คงเพราะไม่เห็นพวกเทสึโร่ก็เลยคิดว่าคงตายไปแล้วที่ภูเขามินาคามิไปแล้วล่ะมั้ง1 ปีที่อดทนมาเนี่ยมันเห็นผลแล้วนะ
<laughs> แต่ว่าถ้างั้นพวกท่านก็คงคิดว่าพวกเราน่าคงจะ
เอิม มีการรายงานว่าเป็นอย่างนั้นนะ
งั้นเหรอ
เป็นแบบนั้นก็ดีแล้ว ถ้าหากพวกมันคิดว่าพวกเราตายไปแล้วพวกท่านก็จะปลอดภัยนะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีการเฝ้าจับตามองแล้วพวกเราก็น่าจะแอบไปแจ้งข่าวว่ายังมีชีวิตอยู่ได้แม่เองก็คงรับเรื่องที่ทั้งฉันแล้วก็พี่ตายไปแล้วไม่ได้หรอกจริงไหม
ไม่ได้นะ
อ๋อ
ลืมเรื่องพ่อของโชไปแล้วเหรอ ถ้าวู่วามทำเรื่องแบบนั้น1 ปีที่ผ่านมาจะกลายเป็นเรื่องสูญเปล่านะ
เดี๋ยวสิเทสึโร่อย่าทำท่าขึงขังอย่างนั้นจะได้ไหมฮะ อะไรกันเนี่ยหนวดเคราแล้วเธออย่างเงี้ยน่ารังเกียจที่สุดเลย
นัสกินะไม่เข้าใจหรอก ความน่ากลัวของโครนอสนะ ถึงไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่แค่ดูในเน็ตก็พอจะรู้แล้วแค่1 ปีโครนอสได้ทำให้ค่านิยมของคนในโลกนี้เปลี่ยนแปลงไป คนที่เข้ารับการดัดแปลงด้วยความสมัครใจก็มีมากขึ้นด้วยนะรู้ไหม
พวกนั้นก็แค่พวกงี่เง่าเท่านั้นเอง
ไม่หรอกนะถ้าเป็นอย่างนั้นต่อไปจะยิ่งแย่ พวกเรารอการมาของโชกับมาคิชิมะอยู่ต้องรอไปจนถึงตอนนั้นสิ
นั่นมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าคิดถึงความรู้สึกของมิสกิจังบ้างสิมุมมองของนายนี่มันแปลกนะ เทสึโร่
คุณนัสกิ
ฉันกลับละ
ขอโทษด้วยนะคะ
คราวหน้าฉันจะเอาแต่ของที่เทสึโร่ไม่ชอบมาให้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องได้เจอกับพวกท่านอีกอย่างแน่นอน อดทนรออีกสักหน่อยนะ จนกว่าโชกับมาคิชิมะจะกลับมาเนี่ย
แต่ว่านี่ก็ตั้งปีหนึ่งแล้วนะ โชนะ จะยังมี
มิสุกิระวังหน่อย
ขอโทษนะ คุณชิสึยังสงบอยู่ตลอดเวลา ยังกับไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าคุณมาคิชิมะได้ตายไปแล้ว เราเองก็ต้องเชื่ออย่างนั้น ไม่ว่าจะ1หรือว่า2 ปีก็ต้องเชื่ออย่างนั้น
ต้องแอบซ่อนตัวอยู่ในที่อย่างนั้นเป็นปี คงจะรู้สึกแปลกๆสินะ ฟุคามาจิคุงถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็กลับมาเถอะ
ลำนั้นน่าจะเป็นของ12ขุนพลเทพ กำลังรีบร้อนซะด้วย
ชิน
ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะเพิร์กสตาร์
ตั้งแต่ตอนที่โบราณสถานตก
ญี่ปุ่น ดูเหมือนจะราบรื่นดีนะ
แล้วทางนั้นเป็นไงบ้างทางด้านเดซีเนี่ย
เพราะเรื่องนี้ฉันถึงมารับท่านผู้เฒ่า ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะครับดร.บาคัส ชินเหรอ ถ้าเป็นไปได้อยากจะเชิญท่านไปที่เดซซีสักครั้งหนึ่ง ฉันรู้แล้วแต่ขอเวลาอีกสักหน่อยนะ ตอนนี้ท่านน่าจะรู้ถึงความคืบหน้าของโครงการที่เดซซีดีนี่นา ส่วนประกอบของทะเลสาบเดซซีได้กลายสภาพเข้าสู่ขั้นที่2เรียบร้อย อีกไม่นานก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำคร่ำโดยสมบูรณ์ทั้งหมดเลย การดัดแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้ พวกเราโครโนสเองก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกยังไงเสียก็ขาดท่านด็อกเตอร์ไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ฉันยังไปจากที่นี่ไม่ได้ จนกว่างานนั้นจะเสร็จสิ้น นี่คือ อีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น
เฮ้ยคุณโยเฮครับช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหมมารบกวนผมนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
นี่พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ คุณโยเฮนะกำลังทำเพื่อพวกเราอยู่นะคะพี่
ก็มารบกวนสมาธินี่นะ
ถ้าอย่างนั้นนะพี่ก็ไปพักซะสิแล้วค่อยมาทำต่อที่หลังก็ได้
นี่พูดอะไรของเธอกันเนี่ยฮะ
คุณมิสกิไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็ไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้ว
คุณโยเฮคะทำไมต้องมาเกรงใจอะไรด้วยล่ะ พวกเราไม่ใช่นายจ้างของคุณโยเฮหรือว่าอะไรสักหน่อยนึงนี่คะ
เรื่องนั้นฉันก็รู้อยู่แล้ว
หงุดหงิดใจจริงๆ
เสร็จแล้ว
เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ
สำหรับท่านอาคิโตะ
ชิสึ
คุณชิสึ หรือว่าตลอดเวลามานี้
ท่านอาคิโตะ
ชิสึ คุณหนูน่ะ
ท่านอาคิโตะ ท่านอาคิโตะ
ชิสึ
ท่านอาคิโตะ
ฮะ
ชิสึ สงบใจหน่อยสิชิสึ ชิสึ
คุณชิสึใจเย็นไว้ก่อนคุณชิสึ คุณชิสึโมจิชิมะยังมีชีวิตอยู่ต้องมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน
พอได้แล้ว เป็นไปไม่ได้หรอก คุณเทสึโร่ กับการระเบิดนั่นยังจะเชื่ออยู่อีกแล้วว่าพวกคุณหนูยังมีชีวิตอยู่อะ
ฮะ
เชื่อจริงๆเหรอว่าทั้งสองคนจะกลับมาน่ะเป็นไปไม่ได้หรอก ขอโทษนะ ที่พูดมากเกินไป
พี่คะ ฉันเองก็คิดอย่างนั้น
มิสุกิ ถ้าพวกเราไม่เชื่อแบบนั้นแล้วใครจะมาเชื่อโชกันเล่าฮะ
แต่ว่ามันตั้งปีหนึ่งแล้วนะ1 ปีที่ไม่มีอะไรเลย
ต้องเชื่อสิ
ขี้โกงนี่ ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่เชื่อเลย จะบอกให้โชน่ะตายไปแล้ว
ฮะหยุดนะเฮ้ย เออ เออ เฮ้ย มิสกิ
เออ มิสกิจัง
มิสกิ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไม่มีทาง ไม่มีทางจะได้เจอกับโชอีกแล้ว ขี้โกงนี่ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่เชื่อเลย
เพียงแค่ปีเดียว พวกเราอ่อนแอถึงขนาดนี้เชียวเหรอ มิสกิ
มิสกิจังเธออยู่ที่ไหนกันเนี่ย ถ้าหากถูกศูนย์ปกครองพบเข้าแล้วก็
ที่นี่มัน เรามาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่กัน บ้านของเรา บ้านของเรา คุณพ่อ คุณแม่ อยากพบเหลือเกิน อยากพูดว่ากลับมาแล้วจัง นั่นมัน
นี่เธอ มาทำอะไรแถวนี้กันแน่เนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ร่มก็ไม่มี อยู่ม.ปลายแล้วสิ
ค่ะ คือ
แล้วบ้านอยู่ไหนอะ
หนีออกจากบ้านเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ฉัน
แล้วเธอ จะไปที่ไหนอ่ะ
เออ
เหรอ
อยู่ที่นี่จริงๆด้วย
อ้าว รู้จักกันด้วยเหรอ
น้องสาวนะคะ เด็กคนนี้ตั้งแต่ถูกแฟนหักอกก็มาคอยเฝ้าดูบ้านของแฟนตลอดเลยอะ
อ๋อ
ตัดใจได้แล้วนะมิจิโกะไปหากลับบ้าน
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะพี่
ความรักของวัยรุ่นนะอ๋อ
อ๋อ เออ
เออ
พี่คะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่ อึ้งอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่า
ฮะ
คือเด็กคนนั้นอ่ะเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะเนี่ย
เหรอ
อ๋อ นั่นมันคนน้องของพี่น้องในหนังสือคำสั่งค้นหาไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ แต่นั่นเห็นว่าหายสาบสูญไปตั้งแต่เรริกพอยต์ล่มสลายแล้วนี่
เฮ้ย นี่ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ฮะ
พวกนั้นมันตัวอันตรายนะ
ฮะ ฮะ
รีบจับตัวสองคนนั้นเร็วฉันจะติดต่อไปที่ส่วนปกครอง
เออเออ เออเออได้
เร็วเลย เดี๋ยว
นี่
วสองวสองฮัลโหลอ้าวโอ้ยโอ้ย
ฮะ มุราฮาชินี่แกจะทำอะไรเนี่ยรีบปล่อยเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยเนี่ยแก
เห็นตุ๊กตาไล่ฝนหรือเปล่า
คะ
วันนี้พอได้เห็นท่าทางของมิสกิจัง ฉันก็เลยเข้ามาคุยกับคุณป้านะ เทสึโร่กับมิสกิจัง เวลาที่คุณลุงกับคุณป้าไม่อยู่บ้านก็จะทำตุ๊กตาไล่ฝนแขวนรอพวกท่านสิใช่ไหม ตุ๊กตาไล่ฝนของคุณลุงคุณป้าเนี่ย
อ๋อ
น่านะ คือตุ๊กตาเทสึโร่กับมิสกิจังไง เป็นสิ่งที่คุณป้าทำเอาไว้
อ๋อนี่มัน
ส่วนหนึ่งที่ฉันทำขึ้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ฉันอยากจะให้มิสกิจังกับคนอื่นๆได้เห็นน่ะ
อ๋อ
ฉันยังเชื่ออยู่นะ ทั้งคุณลุงแล้วก็คุณป้า พวกท่านเชื่อว่าพวกมิสกิจังยังมีชีวิต และรอวันที่พวกเธอจะกลับมาจ้ะ
เป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ พวกท่านยังคง ฮะ
ฉันน่ะจะเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งว่าโชน่ะยังคงมีชีวิตอยู่
มิสกิจัง ท่านอากิโตะ
โช ต้องกลับมาแน่นอน
いつもいた人がいない時、雑音ばかり僕を責めた。呼び慣れた名前をもう二度と呼べないなんて寂しいよね。オールのない船なんて頼らずに泳いでいくの。 Cotton candy 悲しみは口笛とともに消えていくから。 Cotton candy 人知れず泣いたりなんかしないで。眩しすぎても暗すぎてもじっと瞳凝らしてみるよ。 To find the light in the dark, in the light, to find the invisible thing.
สิ่งลึกลับที่ถูกเรียกว่าดักแด้ อาคิโตะได้ก่อตั้งกลุ่มต่อต้านขึ้นเพื่อต่อกรกับฝ่ายตรงข้าม สมุนบอลคัส คู่ปรับเก่าได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าแอทอมส์ กฎอัยการศึกกลางดึกทำให้มิสกิเรียกโชให้รีบกระโจนออกมา ตอนต่อไปดักแด้เริ่มเคลื่อนไหว สิ่งที่หลับไหลอยู่ในนั้นคือ จิตวิญญาณอันร้อนแรง